เชฟเอ้ย ดีแม็ก ฮะเอาฟอร์ดเหรอ โอ้ยคันนี้นี่เองใช่ไหม โอ้โหยังคุ้มเลยครับเหมือนที่บอกครับออกใหม่เกือบ800,000วันนี้ขายครึ่งเดียวแถมแต่งหนักจัดเต็มไปด้วยเดี๋ยวได้จริงไหมเดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
ชัยภูมิจ้ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่จ๊ะ
<laughs> มักรถทางนี้เนาะ
เออเป็นไงวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
<laughs> ได้โปรโมชั่น 100,000
อ๋อก็คือแบงค์10มาแลกส่วนลด100,000
จ้ะ
นะครับแล้วของตรงของแต่งได้ออกไหม
ไม่ค่ะ
นะครับก็เหมือนที่บอกครับแต่งหนักให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะครับแล้วเป็นไงออกยากไหมจ๊ะ
ไม่ยากค่ะ
คนค้ำล่ะ
คนค้ำไม่มีค่ะ
อ๋อก็คือซื้อคนเดียวเลย
ค่ะ
ตามโฆษณาเลยนะครับกระบะแคบยกสูงนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ลูกค้าได้เงื่อนไขยังไงบ้างครับพี่
โอ้เงื่อนไขนี้นะครับ ส่วนลดลดล้างสต็อก100,000 บาท แล้วก็ช่วยผ่อนอีก4 เดือน ช่วยผ่อนอีก4 เดือน
ช่วยผ่อน
ช่วยผ่อนไม่มี
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เดี๋ยวเขาไม่เสร็จแต่เขาไม่ตัดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกค้ากันนะฮะข้างหน้าครับเป็นกระจังหน้าตัวฟอร์ดครับอย่างสวยเลยเอาแม่เบิ้งไปน้ำกันเลยเด้อนี่ครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับติดมาเนื่องจากว่าล้อมันยื่นนะครับมันเลยต้องมีซุ้มล้อออกมาอีกนะครับเพื่อไม่ให้แบบโคลนเนี่ยมันโดนลูกโดนรถด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ใส่แม็กเข้ามาด้วย
เอาใหม่ ย้อน
นี่เป็นไง
ลูกค้าดูไปพร้อมกันเลย
นะฮะแม็กมาด้วยใส่ลายนะครับราวหลังคา roll bar หมดนี้แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเป็นเหมือนทั้งเรื่องนะแม่ยกออกใหม่นี้ดาวกี่บาทแม่แต่ยกสูงเสีย
100,000จ้ะ
ใช่ไหมถ้าออกใหม่คือดาวเป็นแสนนะผ่อนเป็นหมื่นอันนี้เขาไม่ผ่อนไปเท่าไหร่จ๊ะ
จ้ะ 7,000 กว่า
เป็นไง 7,000 กว่านะฮะเครดิตดีฟรีดาวบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวทุกอาชีพนะครับยิ่งเป็นพนักงานบริษัทหรือข้าราชการให้พิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกครับโทรเข้ามาเลยครับที่เบอร์
ย้ำนะครับ 094 526 0324 หรือ add ไลน์ทีมงานแบงค์ที่ @444A ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ